ทำเหรอพี่ดำ
ที่ไม่จับร่วงทีเดียวเลยขึ้นมาดาวเลย ตีลังกาสองตลบ
เอ็นดูจัง อันนี้น้ำพี่ขวดหนึ่งใช่ไหม
พวกพวกแฮปปี้
ศูนย์ห้าเก้า เลขเส้นหนึ่งสู หนึ่งตู้มาหนึ่งกระสอบเรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงมากระสอบเดียว เพราะว่าเวลาที่ตู้เข้าทุกรอบมันก็จะเป็นแบบนี้ทุกรอบหนึ่งตู้มาหนึ่งกระสอบ อืม Best Quality งานเกาหลีนะ เดี๋ยวมาดูกัน เออไม่แปลกใจแหละ ไม่แปลกใจแหละ เนี่ย ดูดิ
ดูสักครู่
ทำไมเขาถึงมาหนึ่งกระสอบไม่แปลกใจแหละ สวยอะ ไม่แปลกใจเลยทำไมเขาถึงมาสอบเดียว ตู้หนึ่งเขามาสอบเดียวพี่
สวยจริง
ฟังนี้หน่อย ตู้หนึ่งมากระสอบเดียวดูดิ สวยมากเลยอะ มา
สวยคลิป
ใหม่มากเลยใหม่มากเลยใหม่มากเลย ใหม่มากใหม่มาก อือหือ ลอนตื้นลอนลึกลอนหนาลอนบางเด้อรวมกัน มาดูว่าออกแบรนด์อะไรบ้าง โอ้ใหม่มากเลยอะ ภาพดีโอ้ยหอมอ่ะ หอมหอมอ่ะนี่ เหมือนผงซักฟอกเลย <laughs> นี่แบรนด์มาแล้ว แบรนด์มาแล้วโอ้ไปหอยเดสต็อกโอ้ยส่งฟรีพี่ฮะ สองร้อยห้าสิบโอ้เยอะว่ะ เยอะมากกางเกงกางเกงช่างเมื่อกี้ได้สองร้อยห้าสิบตัวพี่ เกงช่างเมื่อกี้ได้สองร้อยห้าสิบตัว โอ้ เยอะนะ ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งยี่สิบหกบาท
ยาพารา
เน็ตต็อก
อุ้ยได้เยอะได้เยอะ
ตัวนี้ยาพารา ซาร่า
แบรนด์ดีมากจ้า
สวยงามใช้ดี
โอ้ รอเรือหนึ่งศูนย์แปดเด้อ ห้าพันห้า รีวิวส่งฟรีจ้ะ ซื้อข้าวมายัง คิม
อยู่อยู่อยู่
ดู
นี่
พี่ว่าเสร็จนี้เดี๋ยวจะให้กินข้าวก่อนไง
อยู่อยู่อยู่
แล้วเดี๋ยวพี่จะต่อ เดทสต็อก
ไอ้ตัวนี้
มือหนึ่งโอ้ยไม่อ่ะ
สวยมาก
โอ้ สามหมื่นสี่พันวอน พันกว่าบาทตัวเนี้ย
ตัวเดียวพันกว่าบาท
อืม เนี่ยที่ถืออยู่เนี่ย อืม ลอนสวยอ่ะ
ภาพใหม่มาก
งานมันมันไม่ค่อยมีตำหนิเลยอ่ะมันใหม่มากเลยอ่ะพี่ เข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงมาลูกเดียว
นี่
ปลายห้อย
หนึ่งตู้มาหนึ่งลูกพี่ดูดิเวอร์ไปแล้วอ่ะ
นี่ ตัวสามหมื่นสี่ เป็นวอนนะไม่ใช่ไทย
เวอร์แล้วอ่ะ
จี เอ พี หนึ่งเก้าหกเก้า
เอเซคันนี่ก็แบรนด์นี่เห็นไหม
เอาไปเก็บ
แล้วมันเป็นทรงผู้ชายไงเรื่องของเรื่อง มันเป็นกระสอบทรงผู้ชาย อืม กระสอบทรงผู้ชายลูกค้า
คลิป
เคอันเข้าในคอกกูได้
แปด
ผ้าใหม่มากพี่ ผ้าใหม่มาก ทรงผู้ชายได้แฟชั่น กระบอกตรงกระบอกเล็ก เนี่ย คือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเจอแบบว่าทรงแก่ทรงเชยนะ
ไม่มี
อืม
ทรงลุงอะไรเงี้ยนี่ก็แบรนด์
วัยรุ่น
ก็สวยมาก
อืมสวยมากเลยอ่ะ
สีเทา สวยมาก
พี่ พี่ไม่แปลกใจเลยว่ารหัสเนี้ยพี่ขอพี่ขอโรงงานตลอดเลยนะว่าถ้าคุณมีเยอะๆอ่ะคุณทำมาเยอะๆนะโรงงานบอกว่ามันทำได้น้อย สภาพมันดี
มีน้อย
ตัวนี้เน็กนะลูกค้า
จริงๆเออ
เน็ก
สภาพมันดีจริงๆว่ะ
เน็กจีน
มันพับมายังไงวะพี่หาหัวกางเกงไม่เจอ พับมายังไงวะ พี่หาหัวกางเกงไม่เจอเลย อืมไม่หาหัวไม่เจอหัวเก่ง อยู่
ยาพารา
ร้อยแปดเยอะ
สาระ
ร้อยโลเหมือนกันนะเดี๋ยวจำนวนนับให้ รีวิวส่งฟรีจะมีก้อนเดียวนะโอ๊ยอยู่ตัวที่สองติดกันเลยเธอเอาไป
อยู่อยู่
โอ้อยู่
ยูสวยอ่ะมันมันได้งานชายหมดเลยอ่ะ
รีวิวกระสอบนี้รอเรือหนึ่งศูนย์แปดนั้นครับ
เดียว
ฟรีได้ไหมกระสอบนี้ฟรีได้ไหม
หาหัว ส่งฟรีส่งฟรี
ส่งฟรีด้วย
เออของสวยไม่พอส่งฟรีต่างหากเป็นไงล่ะสุดๆตั้งสภาพโคตรดีเลยอ่ะ
ลูกค้าประหยัดค่าส่งไปสักสี่ร้อยได้แล้วนี่
เกิน
สีชาสีชา
เนี่ย มันไม่มีแบบว่าเป็นแบบ แนวทรงแก่ๆเนาะแล้วไซส์มันได้ด้วยเนาะมันเป็นแฟชั่นจริงนะเกาหลีเนี่ยนะ เออไม่ต้องกลัวแบบว่า
ลอนเล็กลอนใหญ่ลอนกลาง คละกันไป
มันตื้นมันหนามันบาง ไม่ต้องกลัวเจองานแก่งานใหม่สภาพดีมากเลยพี่ ใหม่มาก
ไม่ไม่จัดไปเลยพี่ล้อเรือหนึ่งศูนย์เจ็ดอ๋อหนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งศูนย์แปดสปาวเนี่ย แบรนด์อีกแล้ว
พราว แบรนด์ก็เยอะ
ก็ก็ได้
อืมแบรนด์เยอะอ่ะ มันม้วนมายังไงไม่รู้ว่าหาหัวมันไม่เจออะค่ะหัวกางเกง แบรนด์ฉ่ำมากเลย แบรนด์ฉ่ำมาก ไม่ใช่
หนูอ่านไม่ออกยังจะอ่านอีกนี่ก็ก็ได้ ราคาเท่าไหร่ครับราคาต้องปัดบก
ห้าพันห้าก็รีวิวส่งฟรี แล้วเรียกต้องปักหมุดเลย
ห้าพันห้า
มีลูกเดียวนะหนึ่งตู้มาหนึ่งลูกของเด็ดขนาดนี้หนึ่งตู้มาหนึ่งลูก
ใช่ ของเด็ดมากมีลูกเดียว
ใครจะเป็นเจ้าของของเด็ดรายการนี้
ใครอยากเป็นเจ้าของพิมพ์เลยรอเรือ
หนึ่งร้อยกิโล
หนึ่งศูนย์แปด
หนึ่งตู้ มีหนึ่งกระสอบเท่านั้น
ลูกเดียวมาแค่ลูกเดียว
ใช่ตู้ที่แล้วก็มาลูกเดียวตู้นี้ก็มาลูกเดียวตู้หน้าก็คาดการณ์ว่าน่าจะลูกเดียวอ่ะอยู่ไปกิน
อยากได้ไปเป็นเจ้าของพิมพ์รอเรือหนึ่งศูนย์แปดนะ
วะ แต่
นี่อยู่อยู่อยู่
มามันเป็นผู้ชายหมดเลยอ่ะเธอ นะเขาก็เขียนอยู่ว่า men corduroy นะ ลูกฟูกผู้ชาย มันมันเป็นแฟชั่นดีนะ คือแบบว่ามันไม่มีแบบ งานแก่นะงานลุงอะไรอย่างเงี้ยนะ เออดีว่ะกระบอกเล็กกระบอกตรงอะไรอย่างเงี้ยนะ ลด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  รีดเพิ่มกระสอบละหกร้อยบาท
หกร้อยบาท
สวยจริงๆค่ะไม่งั้นตู้หนึ่งมันไม่มาแค่ลูกเดียว <laughs> มันสวยจริงๆค่ะ หนึ่งตู้มันมาหนึ่งลูกเออ นี่รูดซิปให้ลูกค้าแล้วเนี่ย ทุกตัวเนี่ยเจ็บมือหมดแล้วเนี่ย
รถใหญ่
โอ้โห แบรนด์เยอะนะ บางตัวไม่ได้ดูนะพี่นะ
โปรโปร
ยูบางตัวป้ายอยู่ด้านข้างพี่
ตัวนี้เป็นทรงช่างไง ช่าง
เออลูกฟูกทรงช่างไม่ค่อยเห็นเนาะ
ไม่ค่อยเจอ
ยูบางตัวดูดีๆด้วยป้ายอยู่ด้านข้างนะจ๊ะ เออ
ใบเล็ก
ใช่เราดูเหมือนแบบว่าเฮ้ยตัวนี้มันไม่ใช่แบรนด์พอแหวกมาปุ๊บ มันเป็นยูนะเธอ ผู้แฮม แบรนด์ฉ่ำๆไป คาโก้ลูกฟูกอ่ะ รอดอ่ะ ไหวมากเลยนี่รูดซิปทุกตัวเลยพี่เนี่ยโอ้ รูดขึ้นมั่งรูดไม่ขึ้นมั่ง
ๆฟูแฮม
แรงหมด ซิปรูดได้เกือบทุกตัวพี่เกือบทุกตัว เนี่ย ไอตัวไหนที่รูดไม่ได้คือแบบเหมือนบางตัวมันติดอ่ะ ซิปมันฝืดอ่ะ แค่นั้นแหละที่เหลือก็รูดได้หมดนี่ก็รูดให้หมดเนี่ย ใดๆคือโคตรใหม่เลยอ่ะพี่ ใดๆแม่งโคตรสวยเลยอ่ะ
สวย
โอ้ ใดๆแม่งโคตรสวยเลยอ่ะเนี่ยพี่บางตัวเนี่ย ซิปมันติดมันต้องเหมือนลนเทียนนะ นิดนึง
เผลอเผลอ
เออที่เหลือมามันฝืดนิดนึง โดนอัดมา ที่เหลือมันก็รูดได้หมดพี่
สวย
เนี่ยบางตัวป้ายอยู่ด้านข้างนะเห็นไหม แบรนด์เยอะ โอ้ยเธอเมาเทน เมาเทน
ลมลมดูลมอยู่เนี่ยปลิวเลย
เปิดแล้ว happy เลยพี่
เพราะว่ามัน happy
เปิดแล้ว happy เลยพี่เปิดแล้วมีความสุข นี่บางตัวเห็นไหม ใหม่จริงอะไรจริงกระดุมสำรองยังมีอยู่เลยอะ ร้อยโลนะจ๊ะร้อยโล
โอ้โหดม
กระดุมสำรองยังมีให้อะคิดดูดิ เอช เอ็ม เอช เอ็ม เอช เอ็ม งานกระดุมมาปะ ติดกระดุมมาเลย
เอส เอ็ม ใต้หนัง
แบรนด์เยอะพี่ ที่สำคัญก็คือทรงผู้ชายทั้งหมดเลยจ้ะ เออ ทรงผู้ชายอ่ะพี่
เอส เอ็ม ตัวที่สอง
นานไง ทรงผู้ชายจ้ะพี่จ๋า
เอส เอ็ม
แล้วก็คือแบบใหม่เออ เอส Second นะจ๊ะแบรนด์จ้ะพี่ นะ ดีมากเลยอ่ะ Big Star ตำหนิน้อยมากเลยนะ ตำหนิแค่แบบว่า เล็กๆน้อยๆนะ นับจำนวนตัวได้
ตำหนิมันคือตำนาน
ที่เหลือแม่งสภาพดีนะ ตำหนิเป็นธรรมดา ถ้ามือสองยกกระสอบ
อืมร้อนใจ
มันมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นกระสอบเบอร์หนึ่งเกรดเอ็มนะ ยูนะ
อยู่
มันก็จะน้อยไง
มันมีเปื้อนบ้างเล็กน้อย
อยู่นะครับ
เปิดแล้วก็ขายได้หมดเลยแต่งานสภาพโคตรดีเลยอันเนี้ย หนึ่งตู้มีหนึ่งลูกมั่งโคตรสุดอ่ะเออเอาดิ เนี่ยกระดุมสำรองอะไรเงี้ยมีให้ครบเลย
ใหม่จริง
อืมใหม่จริงอ่ะ
มีกระดุมให้ กระดุมสำรอง
อืม บางตัวนี้ขอบเอวแบบว่า แข็งโปรกค่ะ ขอบเอวแข็งโปรกค่ะ
สีอะไรนี่ส้มอิด
คืองานยังไม่ผ่านการใช้ค่ะ แล้วก็เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกหยิบหยิบไปก็ ยังไม่ค่อยจะลงนะ มันเป็นทรงผู้ชายหมดเลยพี่ ไซส์ดีมาก ราคานี้นะพอๆกับเปิดกระสอบเมกาสี่ห้าโลเลยอะ เปิดกระสอบเมการาคาเท่ากัน ห้าพันห้าร้อย แต่สี่ห้าโลได้แค่ร้อยตัว ไม่ถึงร้อยสิแปดแปดสิบห้าถึงถึงถึงเก้าสิบห้าประมาณเนี้ย
อ๋อรีวิว
แต่อันเนี้ยราคาเท่ากัน ห้าพันห้าร้อย แต่ว่าได้ร้อยโล
โอ้โหโอ้โห
ตีว่าอันเนี้ยน่าจะสองร้อยได้อะ โอ้ยสวย
เป่าข้าง
มาก
ขาวจั๊วะ
มันอาจจะกลมกลืน
โอ้สวยมากเลยเนี่ย
สวยมากใครจะเป็นเจ้าเจ้าของกระสอบก้อนนี้
ขาวข้าง สวยกริบเลย
ได้พิมพ์อะไร สุดๆอ่ะ
โอ้โปโลรีวี ช่วยยังไงดีวะ
พลิกไหมพี่ดิ เออพลิกอันเนี้ยเออ
อืม
เออนั่นแหละ
แบรนด์มีออก
แบนออกเยอะมากอ้าวรีวุยไป รีวุย โปโลคนขี่ม้าอย่างเงี้ย
โอ้ตัวนี้ดู บ้ายสวยเลย
ยังสวยเลยอ่ะ อ้าวตัวนี้มีมาพร้อมเข็มขัดด้วยนะ
เป็นสายก็วินเทจ
ใช่เข็มขัดวินเทจนะ เป็นทรงเหมือนแนวงานเมาเทนนะ
P O L O โย
คนขี่ม้า
สวย
มีเข็มขัดมาให้ด้วยอ่ะ
มาก
นี่รีวุย นี่ก็แบรนด์โหซาร่า
มาพร้อมเข็มขัด
แบรนด์เยอะลูกค้า รีบพิมพ์เลยก้อนเดียวเท่านั้น
ลีวุยไวท์แคป
ส่งฟรีด้วย ส่งฟรีด้วย รีบพิมพ์เลย
อืมสีชมพู สีอ่อน
สวยว่ะ
มันเมลเทนเลยตัวเนี้ยลูกพวกเมลเทน
ไว้เด็ดโต๊ะอีกแล้วเธอ งานมือหนึ่งอีกแล้วเธอ นี่
นี่สีพาสเทล
เออกระบอกอ่ะ กระบอกกระบอก บางตัวขายผู้หญิงได้ ผู้หญิงใส่ก็จะเป็นแบบแนววินเทจเอวสูงไปเลย
ซาละ
เนี่ยแบรนด์เห็นไหมเอเซคันเนี้ยแบรนด์อยู่ด้านข้าง เขาได้ผู้ชายหมดเลยอ่ะ
พาสเทล
โอ้ยสวยมากเลยเธอ
อยู่อยู่อยู่
งานมันสภาพดีมากเลยพี่ใครจะเป็นเจ้าของกระสอบลูกนี้ดีใจด้วยจริงๆมันดีมากอ่ะ สภาพมันดีมากเชี่ยว
ดานโน
นี่ประเทศ
โอ้โหร่อนใหญ่ร่อนใหญ่
อืม ภาพดีมาก งานใหม่ป้ายห้อย
นี่เอานี่เอา
งานใหม่ป้ายห้อยป้ายติดอ้อยอะไรเงี้ย อ้อยรู้สึกไม่ไหวอ้อย รูดซิปไม่หวั่นไม่ไหวแล้วลูกค้าเจ็บนิ้วไปหมดแล้วเนี่ยรูดซิปให้ลูกค้าเนี่ย รีดอย่างเดียวสวยแล้วจ้า Top สิบ แบรนด์เลิศ
แม่ก็มีให้ลุ้นเยอะเลย
ใช่ ไนกี้
ก็มา
ก็มา
อะไรวะเนี่ยเอสเซขึ้นใช่ไหม
ไอเซกุนเออ
เอสเซขึ้น
เลิศ ไอเคอีกตัวหนึ่ง ตอบนี้เจอเคหลายตัวแล้วเกือบไปละ เกือบโดนกัดนิ้ว
คบกูได้
เกือบโดนงับ
คบกูได้กับลาคอน ไม่ใช่เจ้าของเดียวกันนะเนี่ย
คนละ
เคเหมือนกัน
อืมเอเซนคุณหลอนคุดใหญ่อ่ะ น่ารักมาก มันเป็นกางเกงผู้ชายที่ใส่แล้วแบบดูตะมูตะมีมากเลยอ่ะ
บอลใหญ่จริง
บารอน
อืมสวยจริง
ผู้ชายทั้งหมดพี่ ผู้ชายทั้งหมด
ต้องมีไนกี้ด้วย
อืม ผู้ชายทั้งหมด สวยจริงๆอ่ะ ผู้ชายทั้งหมดอ่ะสวยมากเลยอ่ะป้ายห้อยงานใหม่สภาพดีอ่ะ ดีมากไซส์ก็ดีอ่ะงานก็สวยอ่ะ เนี่ยไม่ต้องไปเล่นงานสี่สิบห้ากิโลงานเมกาเลยอ่ะ ไม่ต้องไปเจอไซส์ใหญ่ให้ปวดหัวเลยนะดูดิ
เคเค
อันเนี้ย ได้ไซส์สวย เปิดมาแล้วขายได้หมด คือแบบเปิดมาแล้วขายได้หมดจ้ะ มันมันไซส์มันไม่เหลือเก็บจ้ะ แล้วงานมันก็แบบว่าตูดเป้าเต็มจ้ะ
ใช่ตูดเปาเต็มถ้าตูดไม่ขาดเนี่ยขายยังไงก็ขายได้อยู่แล้ว
ใช่ ตูดไม่ขาดเป้าเป้าแบบเต็มอ่ะแน่นอ่ะ ไม่มีแบบว่าด่างแบบหรือเปื่อยหรือย่นหรือย้วยเลย อยู่จ้ะ แม่ อ่ะอยู่แล้วก็ซาจ้ะ ซาแล้วก็พี่เอสจ้ะ
โย
ติดติดกันเลย
แฟนคลับ
ถ้าบอกไม่มีแบรนด์นี้แบบเถียงเลยอะจ๊ะ ฉ่ำมากจ้ะอ่ะพี่เอสจ้ะ
ซาฟาร่า
เนี่ย ดูแบรนด์เก่าก็เยอะจ้ะ แม
เอส่เอส
รีบพิมพ์เลย เนี่ยเธอฉันเพิ่งเจอตำหนิตัวนี้ตัวแรกเลย เป็นรอยแบบเหมือน เหมือนโดนอะไรตัดอะ ที่เหลือแบบว่าฉันไม่เจอเลยนะ ตัวอื่นคืองาน ไปต่อได้หมดเลยอะดูดิ ในเมาเทนจ้ะ
ที่อยู่
เมาเทนจ้ะ อืม เมาเทน เป็นไง
เอาเถอะ
ไซส์ก็ดีพี่ ไม่ต้องกลัวแบบว่าเฮ้ยติดไซส์ใหญ่ติด over ไซส์ดีมาก ติดแบบงานแก่งานลุงงานเชยไม่มีเลย ที่สำคัญมันเป็นงานผู้ชายหมดเลยอะ เนี่ยมือหนึ่งมาอีกแล้ว ตัวนี้ก็แพงนะจ๊ะ เนี่ย แบรนด์ rare item นะ
ได้ตอบ
สวยอ่ะ สวยมาก ความใหม่ใหม่จริงๆใครจะเป็นเจ้าของกระสอบนี้
ส่งฟรีด้วยนะ
อืม วิวจ้ะ แบรนด์เยอะ หัวล้นล้นทุ่มท่วมไปเลย
อยู่อยู่
หัวล้นล้นทุ่มท่วม ไปแบบ ไปซักสักหน่อยพี่ว่านะ มันจะฟู มันจะแบบ มันจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะฟูมากกว่านี้อ่ะแกบอกของแรมาละบลูเบอร์รี่
โอ้มาเลย
ม้าบิน
อยู่ในท็อป
คือมันจะคือเอาไปซักสักหน่อยมันจะฟูมากกว่านี้พี่ ผ้ามันก็จะดูฟูดูนุ่ม หล่อนมันก็จะดูแบบ มันดูสวยมากกว่านี้พี่ โอ้
ลอนใหญ่
นะอยู่นะ แบรนด์เยอะจ้ะ เยอะจริงๆแบรนด์เยอะแบรนด์เยอะ แบรนด์เยอะแบรนด์ฉ่ำ Life and Scott
ที่อยู่
รีบพิมพ์มาเลยจ้ะก้อนนี้ผู้ชายล้วนๆหัวทุ่มๆล้นๆเลย แบรนด์พี่เก่าก็เยอะ พี่ออมนำจำนวนให้หน่อยจ้ะ ฉันก็แบบว่าไอไม่หยุดสักทีหนึ่งอ่ะ ฉันเบื่อมากเลย
ก้อนใหญ่
เออ ใครรับก้อนนี้จ้ะ พิมพ์เลยพี่พิมพ์เลย
อยู่อยู่
กระเป๋าหน้าด้วย กระเป๋าหน้า สวยปิ๊บ
อยู่ไหมอยู่ไหม
ที่แบบไม่อยู่
อยู่เห็นไหม บอกแล้วว่าแบรนด์เยอะแบรนด์เยอะ แบรนด์เยอะ แฮปปี้ศูนย์ห้าเก้า รหัสนี้รหัสเดียว ตัวละ happy จริงๆ
แฮปปี้ศูนย์ห้าเก้า
ตัวละ happy จริงๆ